สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน สิบสอง หน่วยตัดนะคะ อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ก็จะร่มรื่น เป็นธรรมชาติ มีบ่อน้องปลาสวยงาม พร้อมน้ำพุเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ และนี่ก็คือโซนห้องอาหารติดแอร์ มีโต๊ะนั่งสี่โต๊ะ และเมนูที่เรานำเสนอก็จะมีพะแนงทะเล ยำรวมทะเล ไก่กรอบ และก็ข้าวผัดปูค่ะ รสชาติอาหารค่อนข้างดีนะคะ เราสามารถสั่งทางร้านได้ว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ และภายในร้านนะคะ จะมีการตกแต่งแบบไทยสมัยก่อนค่ะ และนี่ก็เป็นโซนด้านนอกร้านนะคะ มีโต๊ะอาหารให้เราสามารถสั่งอาหารมาทานด้านนอกได้ค่ะ เมนูเด็ดของที่นี่เลยนะคะก็คือเมลอนค่ะ และเราก็ได้สั่งเมลอนปั่นนมสดมานะคะ ได้ความหอมของเมลอนค่ะ หวานกำลังดีเลยค่ะ ในส่วนของขนมนะคะ เราก็ได้สั่งชีสเค้กมาค่ะ ตัวชีสเค้กก็จะนุ่ม หอม อร่อย ละมุนลิ้นมากค่ะ top ด้วยสตรอเบอรี่ ซึ่งสตรอเบอรี่ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ ตัดกันกับชีสเค้กกำลังดีเลย แล้วก็มีบราวนี่ค่ะ ตัวบราวนี่ที่เราสั่งมานะคะ จะเนื้อหนึบ ค่อนข้างเข้มข้นช็อกโกแลตค่ะ กัดไปนี่หนึบมาก อร่อยมากค่ะ ร้าน สิบสอง หน่วยตัดนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุโขทัยค่ะ ใครผ่านมาแถวนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชิมอาหารกันได้ สายถ่ายรูปต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากเลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานของทางเพจเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกด subscribe หรือติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ